อ่ะผ่านมาแล้ว3วันหลังจากไม่มีการอัปเดตใดๆทั้งสิ้นเข้ามาในเพจซิม รู้สึกว่าจะน่าเหงาจริงๆนะ คือเราต้องอยู่กับอีเวนต์ Color Battle อีก 1 อาทิตย์เต็มๆ รู้สึกว่าอาทิตย์หน้านะ การอัปเดตพี่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันจะเป็นในส่วนของไอ RNG League หรือเปล่า คือเหมือนจะเป็นลีกเล็กน้อยก็คืออาจจะเป็นในสอง map ปลอมหรือมั้ง อันนี้พี่ไปดูในสองเพชรซิมลีกมาทุกคน อันนี้ไม่แน่ใจนะว่าจะเป็นofficial หรือเปล่าที่เป็น RNG League แต่เดี๋ยวพี่ขึ้นรูปไปดูเป็นประมาณเนี้ย อาจจะใช่หรือไม่ใช่ละมั้งกึ่งกึ่ง50-50อะนะ วันนี้ทุกคนคิดว่าพี่สุ่มฮิวได้ทั้งหมดกี่ตัว ผ่านมา 3 วันใช่ไหม ในอาทิตย์นี้ 3 ตัวทุกคน ตอนนี้ใครที่เรามองหาสัตว์เลี้ยงหรือตัวละครเก่งๆที่เอาไว้ฟาร์มเอาไว้เล่นเนี่ย พี่แนะนำเว็บนี้เลย Bew PaKorn ทางเว็บไซต์นะมี map จาก Roblox ที่ให้บริการและเลือกดูสินค้า ไม่ว่าจะเป็น Toilet Tower Defense หรือ Pet Simulator 99 นะ และยังมี map Anime Defender กับ Blox Fruits อีกด้วย แล้วเราจะลืม map Skibidi Tower Defense ไปได้ยังไงกันเล่า สำหรับใครที่สนใจนะ สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย ได้เจ้า Huge Cat Fluffy มา1ตัวแล้วก็เจ้า Huge Elephant และก็เจ้า Huge Phoenix ที่เป็นสีแดงอีกตัวหนึ่ง สีแดงเยอะเนาะแล้วก็รู้สึกว่าไอในส่วนของตัวละครที่เป็นเจ้า Phoenix ตัวนี้ แต่ก่อนมันเป็นสีขาวทุกคนที่ไม่มีสี แต่อยู่ดีพี่เข้าไปเล่นในมินิเกมปุ๊บอยู่ดีมันก็เปลี่ยนเป็นสีม่วงไอ้สีน้ำเงินเฉยเลย ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะอีเวนต์เหรอ อันนี้พี่ไม่แน่ใจนะ อยากได้สีขาวปกติกลับมา แต่มันเป็นไรไม่รู้อยู่ดีก็เปลี่ยนสีพี่อะเอาเข้ามาเลยอาทิตย์นี้เราสุ่มยูได้3ตัวตัวไหนนะ อันนี้1ตัว เอ๊ะเดี๋ยวไม่ใช่ดิอันนี้1ตัวแล้วก็เจ้า Elephant 1และก็ เจ้า Fluffy Cat 1ตัวอาทิตย์นี้เราสุ่มยูได้3ตัว ผ่านไปแค่3วันสุ่มไม่ได้3ตัวไปก็ถือว่ายังคุ้มอยู่1อาทิตย์มันต้องหน่อๆสัก7ตัวสิ มีทั้ง2 ID อ่ะ ครับมา Graffiti Gift เดี๋ยวนะมีเท่าไหร่ <laughs> พี่ยังจะสุ่มอีกเหรอวะอะมีอยู่800กับColor Gift มีอยู่ประมาณ500 Color Gift พี่ว่าเอาไปขายดีกว่าส่วน Graffiti Gift นี่เปิดทุกคนเพราะว่าในสองเจ้าหอยทากพี่ยังไม่ได้เลยอ่ะเดี๋ยว booster กันวันนี้พี่กลับมาเล่นใน2เทคโวก่อนแล้วกันเผื่อแบบว่าโชคจะดีขึ้นอะไรเงี้ยมันจะได้มีคนแย่งโชค เดี๋ยวเปิดเลยบูทอะไรเรียบร้อย อันนี้เปลี่ยนเป็น Huge Hunter 800กล่องวันนี้มันต้องออกมาสักตัวหนึ่งแล้ววะ ถ้าไม่ออกนี่ <laughs> มันก็ <laughs> คือมันไม่รู้จะทำยังไงดีถ้าสมมติไม่ออกเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยว เราเพิ่งเปิดไปไม่ กี่กล่องวะทุกคน พี่ได้มาแล้วเหรอฮะ วันนี้วันอะไรทำไมพี่ถึงโชคดีขนาดนี้ได้เจ้าสเนลโคม่าที่เป็นสีเหลืองโอ้แต่โอ้ยแต่ ราคา60ไปซื้อน่าจะคุ้มกว่ามั้งเนี่ย โอ้โหได้ว่าหอยมา <laughs> ทำไมไม่สวยเลยอะลายไม่สวยทุกคน เราเปิดไปกี่กล่องเมื่อกี้เปิดไป100กล่อง ฮะเปิดไป100กล่องได้เลยเหรอเปิดต่อแล้วกันเผื่อมาได้อีก อาทิตย์นี้เราสุ่มฮิวได้4ตัวว่ะเอาเรื่อง วันนี้โชคดีเนี่ย เราอาจจะต้องเปลี่ยนมาสุ่มในเทคโบทุกคน โชคอาจจะดีขึ้น รู้สึกเหมือนจะมีสีเขียวมาไงไม่รู้ เปิบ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  โอเคเงียบกริบไปต่อ ถ้าได้ตัวนี้จะเป็นได้ดีมากเลยมันจะขอบคุณจริงๆเลย เงียบกริบอ่ะพี่เปิดหมดเลยแล้วกัน จะได้ไม่เสียเวลามากทุกคน เปิด800เดี๋ยวนะ700กล่องดิเราเปิดไป100กล่องแล้วมันได้มา700กล่องพี่ว่ามันต้องออกมาสักตัวหนึ่งแล้ววะ พี่อาจจะฟุกหรอมั้ง มันจะได้ง่ายอะไรขนาดนั้นพี่ว่ามันก็คงจะเอาฮะหมดแล้ว ฮะ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวตาที่เรากลับไม่ได้นะเว้ย แปลกอ่ะประมาณนี้ทุกคน วันนี้เราจะทำอะไรกันต่อเดียพี่ไม่มีอะไรทำแล้วอ่ะถ้าสมมติพี่จะไปสุ่มกุญแจก็ใช้เวลาค่อนข้างที่จะนานมากๆเลย กุญแจพี่ว่าเอาเก็บไว้ในส่วนของคลิปที่เป็น FK ยาวๆเลยแล้วกันเวล mini spin ก็ น่าสนใจนะเดี๋ยวนะ Tech Spin เหรอ ขอดูหน่อยสิ Tech Spin Tech Spin มันค่อนข้างจะสุ่มยากนะเดี๋ยวไปนึง ไปหาซื้อตัวละครที่ยังไม่เคยมีในตลาดแล้วกันไปเก็บทุกคอลเลกชันขอดูหน่อยสิมันจะมีตัวไหนนะที่พี่ยังไม่ได้อ่ะที่มันไม่ใช่แบบพวกหอยทากอะไรพวกเนี้ย พวกโคม่าได้แล้วนี่ได้แล้วเหลือตัวอะไรนะโคม่าในอัปเดตนี้มันโอ้ยโคม่าที่เหลือก็น่าจะเป็นเจ้าบ๊อบเหรอมั้ง วิราคา100กว่าเลยเหรอเดี๋ยวนะมีตัวไหนที่แบบว่าราคาที่มันเฮ้ยเดี๋ยว40ทำไมถูกจังบางตัวถูกมากบางตัวก็โคตรจะแพง สีเหลืองถูกทุกคน เฮ้ยมีคนขายว่ะถ้าขายประมาณสัก50พี่ก็ซื้อนะเจมก็จะหมดตัวอยู่แล้วพี่ก็ขยันซื้อจริงๆเลย55มา อย่างน้อยก็ไม่มีสีไหนถูกกว่านี้แหละ ไหนคุณดูสิตัวละครเป็นไง เจ้าบ๊อบสีเหลือง เป็นไงเอ่ยคล้ายๆกับพวกแบคทีเรียไหม <laughs> จะบอกว่าสวยมันก็คงจะไม่ใช่อ่ะคือมันแบบมันเชยมากเลยอ่ะไออัปเดตแบบอย่างเงี้ยคือมันก็แค่เอาฮิ้วมาย้อมสีอะทุกคน อ่ะประมาณนี้ทุกคนงั้นก็สำหรับคลิปนี้มีเท่านี้แหละ สวัสดีได้เลยฮะ